ค่ะ มื้อนี้สิพาพี่น้องเฮาปลูก เอาหญ้าเนเปียเด้ค่ะ หญ้าเนเปียไปลงสามเนาะค่ะ สามต้นที่เพิ่นบ่เกิดค่ะ เฮาก็ตามใส่แนวปลูกเจ้า เอาไปละบะ
มันขอบงัว
ไปปลูกหญ้าเนเปียกันเลยค่ะพี่น้อง เอาละแม่บอกจก จกหน่อยนะ จกหน่อยก็บ่เอา
แห้ง
<laughs> แล้วก็มาปลูกหญ้ากันเลยค่ะ เอาไปสามค่ะพี่น้อง เสียไปสามเนาะค่ะ เปียงหญ้าเฮา ไปกันเลยค่ะ ขับ 10 ล้อ ขับ 10 ล้อกันเลย ไปได้อยู่บ่นี่ มันบ่มีไฟตัว <laughs> ไปวังใดนี่ ก็สิมาสามเนาะค่ะ มีบ่ลูก โม มีน้ำท่วม
มันท่วมไม่หมอง
เมื่อหนึ่งสิเกี่ยวแล้วพี่น้อง เมื่อหนึ่งก็เฮาก็เอามาสาม นี่ ก็มาสามกันเลยค่ะ สามกันเลยเป็นกอเลย ปลูกทันทีงามทันที <laughs> ปลูกทันทีงามทันทีค่ะ เพราะว่าเฮาย้ายกอเก่าเนาะค่ะ ย้ายกอเก่ามาฝังไว้ รอถ่าฝนค่ะพี่น้อง ปลูกทันทีงามทันที <laughs> สโลแกน สโลแกนผู้จัดการสวน น้ำหดก็จะหมดแล้วเนี่ย ปลูกทันทีงามทันทีค่ะพี่น้อง ไปหลุมใดอีก นี่ นี่บ่ นี่ หลุมนั่นสามบ่ หลุมกลาง หมู่งามแล้วเด้พี่น้อง หมู่งามแล้ว แต่ว่าเขาก็เอามาสามเนาะค่ะ สามกันเลยค่ะ สามหลุม ซึบ เอาไปพุ่นไป แปลงนี้คือหญ้าเนเปียร์เฮาเนาะค่ะ เอาลำเก่ามาปลูกค่ะพี่น้อง เพิ่นก็เลยบ่อยากแตกตา เฮาก็เลยต้องได้หากอมาสามเนาะค่ะ เนี่ย อันนี้คือกันงามแล้วค่ะ กำลังเพียงคนเพียงเอิกค่ะ ขอบคุณพี่น้องเข้ามารับชม เข้ามารับชมคลิปนำกันเนาะค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ